บรรยากาศ บรรยากาศพักผ่อนครับ พักผ่อนหลังหลังเสร็จศึกปั้นหนมเทียน นึ่งหนมเข่ง <laughs> หลังเสร็จศึกปั้นหนมเทียนนึ่งหนมเข่งฮะ อ่านี่ครับ
โอนมานี่เร็ว ค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ค่ะคุณตั๊กก็ จะมานำเสนอเสื้อช่องโดโด้พาเที่ยวนะคะเขาเลือกกินตามสบายใส่สบายนะคะ เอฟ ซี ท่านใดที่ยังไม่ได้สั่งจองนะคะ ก็สามารถสั่งจองได้ในคลิปด้านล่างเลยนะคะพี่โดแล้วก็ใส่สบายๆนะคะ เมื่อตอนนี้อากาศก็เริ่มร้อนนะคะ ผ้าในบางใส่สบายนะคะ แล้วก็ เอฟ ซี ท่านใดนะคะ ที่สนใจนะก็สามารถสั่งซื้อได้นะคะ ในคลิปด้านล่างค่ะ ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ช่องโดโด้พาเที่ยวครับ คุณตั๊กสวัสดี เอฟ ซี ก่อน พี่โดโด้ครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ครูตั๊กบุกมาหลังร้านพี่แตน มาทำอะไรฮะ มี
แกงลาว
เครื่อง ทำอะไรนะ
แกงแกงเส้นร้อน
แกงเส้นร้อน
กับส้มตำ ที่ เอฟ ซี ขอมานะคะกับส้มตำ
ใส่ไก่เนาะ
อ่า แล้วก็ส้มตำส้มตำที่ เอฟ ซี ขอมาจ้ะว่าเฮ็ดแบบใดถึงสิแซ่บจ้ะ
อืม
เดี๋ยวครูตั๊กสิเฮ็ดให้เบิ่งอ่าขออนุญาตถอดแมส
พี่ พี่
แล้วครูตั๊กก็สิตำให้เบิ่งแล้วก็ตำแซ่บ
อืม
ๆอืม
พี่แตนพี่ตูนเขาโทรไป
จ้ะ ให้มาทำส้มตำให้ทาน
อืมเขาอยากกินใช่ไหม
อยากอยากชิมฝีมือครูตั๊ก
อืม
ว่าครูตั๊กทำส้มตำอร่อยมาก
นู่นมาแล้วมะละกอมาแล้ว ใช่ไหมแกงแกงวุ้นแกงเส้นอะไรแกงเส้นแบบนี้เปล่า
นี่แหละอย่างนี้แหละ
<laughs>
แกง
ทำแกงเส้นแกงเส้นอีสานนะใส่เส้นร้อน
แกงร้อนอ่ะ อ่า
อ่าวุ้นเส้นมียังวุ้นเส้น
ใช่ใช่ อ่า แล้วกันเลย
ใส่ไก่ ใส่ไก่ใส่วุ้นเส้นน้ำปลาร้า อ่ะมาครูตั๊กทำ
นี่ก็จะมี
เอาเครื่องแกงตำใช่ไหม
ตะไคร้อ่าพริกแดงจินดา
ในครกนี่มีพริกแห้งแล้วใช่ไหม
พริกแห้งแล้วกับเนี่ยโขลกก่อนแล้วค่อยมา
อืม
พริกแห้ง พริกแดงจินดาแล้วก็ตะไคร้ ข่ารวมกันค่ะหอมแดง แล้วก็ โขลกให้ละเอียดพอหยาบๆค่ะ
ไม่ต้องละเอียดนะงานนี้
ต้องละเอียดค่ะ
อืมอ่ะมาทบทวน ข่าตะไคร้ ข่าด้วยไหมไม่มีข่าเนี่ย
ค่ะมีแล้วเนี่ย
อ๋อข่าใส่ไปแล้ว
แล้วก็รากผักชี
ข่าตะไคร้ใบมะกรูด
รากผักชี
พริก หอมแดงกระเทียมรากผักชีนะฮะ ตำ พี่โดนั่งเชียร์อยู่
เพราะพี่ตูนพี่แตนอยากชิมฝีมือครูตั๊ก เพราะว่าฝีมือตัวเองเบื่อแล้วก็จะให้คุณตั๊ก
เขา เขาเห็นในคลิปแล้วอยากกินใช่ไหม
อาอยากกินค่ะก็เลยมาให้ครูตั๊กทำให้ทานค่ะ
ก็บอก ออกมาทำให้ทานหน่อย พี่แตนพี่ตูน ออกไปหาซื้อไก่
เบื่ออาหาร
เบื่อข้าวแกงตัวเอง มากินเนี่ยพี่ตูนนะ
พี่ตูนเบื่อข้าวแกง
ใส่ปลาร้าเยอะๆด้วยใช่ไหมต้องปลาร้าเยอะๆด้วยใช่ไหมนี่
อ่าต่อไปจะใส่พริกแดงจินดาสดนะคะเพิ่มเข้าไปอีกรสชาติ
เพิ่มพริกสดให้เผ็ดมากขึ้น
ค่ะ ค่ะแล้วก็ตามด้วยหอมแดงใส่เยอะๆค่ะ เทียม จะได้หอมอร่อยค่ะ
มาละโอ้โหเบิ้ลปลาร้าสองขวด <laughs> กลัวไม่แซ่บ
มันต้องอร่อยสิเนี่ยเครื่องมันเยอะ เอาพอหยาบพอนะไม่ต้องละเอียดมาก จะเหลือจะลงไปผัดก่อน
ความแหลกก็ประมาณนี้เนาะ
ประมาณนี้ อืม มันก็จะหอมนะคะทั้งพริกแห้ง ทั้งพริกสดรวมกัน
วันนี้ทำเต็มสูตร
ค่ะ ทำเป็นสูตรทำขายก็ได้ค่ะ อร่อย โขลกใส่
อันอันนี้ยังไม่โขก
ไม่โขลกเอาบุบๆพอ
อ๋อทุบทุบบุบบุบ
ทุบ อ่าใช่
แล้วใส่ตอนไหนใส่ตอน
ใส่ตอนที่
ลงหม้อ
จะยกลงจะยกลงนะคะ
อ๋อจะยกลงหม้อ
อ่า
ทุบบุบบุบหน่อยเนาะ
ใช่
สากมาบุบบุบ
อย่างเงี้ยแค่นี้พอ
แล้วแล้วเมื่อกี้มีใส่ไปในครกไหม
ใส่บด
ใส่ไปหน่อย
ใส่เยอะ
อ๋อตะไคร้ก็ใส่เยอะเนาะ
อันนี้จะเอาให้มันสีสันสวยงาม
อันนี้ลอยอันนี้ลอย ก็ คลิปนี้ก็ครูตั๊กตำส้มตำด้วยนะฮะตามที่เอฟซีร้องร้องขอใช่ไหม
เพราะว่าเอฟซีขอมา ร้องขอมาจะตำให้ดูค่ะ
ส้มตำที่เห็นครูตั๊กทำทำยังไงอ่าเนี่ยมาดูตอนนี้สับมะละกอไปลูกหนึ่งแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูต่อนะครับ ตักใส่ลูกอะไรมะแว้ง
ไม่ใช่มะเขือทางอีสานไง
มะเขือทางอีสาน เขาเรียกอะไรอะที่บ้านเธอเรียกอะไร
ไป
มะอะไร บักอะไร
เขือ บักเขือเขือ
บักเขือเครือ ผักชีลาวนี่ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ใช่ไหมแต่พี่แตนก็ชอบ
ใช่ พี่แตนชอบก็ใส่ให้พี่แตนไป
แล้วก็มี ต้นหอมเนาะ หั่นท่อนอย่างนี้เลย ต้นใหญ่ๆน่าทาน
อืม อร่อย
ตักเครื่องแกงมา โอ้ วันนี้ครูตั๊กจะทำเต็มสูตรนะฮะมีผัดเครื่องด้วย ผัดเครื่องให้หอมใช่ไหม
ใช่
อ๋อหอมโค้งน้ำมันนิดเดียว อืม อันนี้ใบมะกรูดกับตะไคร้ใบมะกรูดลงด้วย เสียงน้องปลาใหญ่น้องปลาใหญ่กำลังอาละวาดอยู่ <laughs> ปลาใหญ่ได้น้ำ ปลาใหญ่ได้น้ำ นี่ครับ ไก่ นี่
ใส่ลวกแล้ว
ไก่ลวกมาเรียบร้อยแล้วครับอยู่หลังครัวพี่แตนมีทุกอย่าง
ผัดให้หอมเลยหมด
ไฟเบาๆ
ใส่เบาๆอ่าให้มันตั้งนิดนึง
อืม นี่ไม่ไม่ต้องผัดนานเพราะไก่สุกมาแล้ว เราต้องเอามาใกล้ๆเราจะได้ไม่ลืมใส่ปลาร้า
ปลาร้าไหม
เจ็ดคนนั้นบอกว่าถ้าเอาไปแกงแบบนี้อร่อยกว่า
ค่ะ เกลือนะ
เกลือนิดนึง
แล้วก็จะใส่น้ำ ที่ต้มไว้เรียบร้อยแล้ว
เคี่ยวไปก่อน
เคี่ยวไปก่อน เคี่ยวแล้วให้มาปรุง อ่าเคี่ยวให้ ให้มันเดือดๆก่อน แล้วก็จะใส่นะคะ ตะไคร้กับใบมะกรูดเพิ่มให้มันหอมนะคะให้มันได้สีสันที่สวยงาม
ปรุงรสด้วยน้ำปลา ไม่ต้องใส่เยอะใช่ไหมน้ำปลาเดี๋ยวปลาร้าด้วย
เดือดแล้ว
ปลาร้าพัชไลท์มาเรียบร้อยครับ อ๋อเดือดแล้วความหอม หอมปลาร้า อืมหอมกลิ่นปลาร้าหอมกลิ่นเครื่องแกงครับ เส้นร้อนใช่ไหม เส้นร้อน หรือกรุงเทพเรียกว่าวุ้นเส้น เบาแก๊สหน่อยเบาแก๊สเบาแก๊ส อืม อ่าเบาๆอ่า นี่ก็ ต้นหอมกับผักชีลาว
แล้วก็
แล้วก็แมงลักเหรอ
ใช่
ใบแมงลักใช่ไหมไม่ใช่โหระพาเนาะ
ไม่ใช่แมงลัก
แมงลักแมงลัก อืมเสร็จแล้วสิเนี่ย อืมทำไม่ยากครับทำไม่ยาก
ทำง่ายนิดเดียว หอมมากเลย
กินร้อนๆอร่อย พี่ตูนเตรียมเลยนี่เสร็จแล้วเดี๋ยวกินร้อนๆนะถึงจะอร่อย เดี๋ยวเส้นมันอืด พี่ตูนมาดูสิ
อ่ะพี่ตูนชิมไหมล่ะ
เป็นไงใช่ไหม
ได้เลย
ใช่ยัง ชิม
มีช้อนมาเอง
อืม
ไงเธอ ฮะ
อร่อย
อร่อยไหม
เติมอะไรเพิ่มไหม
ใส่น้ำปลา
น้ำปลาร้า
เอาปลาร้าเพิ่มเอาปลาร้าเพิ่ม
ใส่ปลาร้า อืม
อืมกินที่นี่ต้องพิเศษพิเศษปลาร้า คนซื้อซื้อมาให้ตั้งสองขวดเธอ จะใส่น้อยได้ยังไง อืม อ๋อ แม่ครัวชิมของตัวเอง ไม่แซ่บไม่ต้องเติมอะไรเติมปลาร้าอย่างเดียว
อร่อยมากเลยคุณนะ
อะไรอะไรมากมาย
นี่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 
ฮะ
<laughs> คน request
ไม่ต้อง
เป็นไงพี่แตน
เขาไม่ต้องมาใส่ผงอะไรแต่อะไร
ไม่มีเขาไม่ใส่เลยเขาใส่มาในปลาร้าเรียบร้อยแล้ว
เออ อร่อย
<laughs> กินอย่างเงี้ยเนาะ ใช่รสชาติ นี่ครับทำงานไปตักไปคนละถ้วยสองถ้วยนี่ นี่คนนี้หั่นพริกไปก็กิน อ่ะครูตั๊กสรุปว่าแกงอะไรนะ
แกงเส้นร้อน
แกงเส้นร้อนไก่
ไก่ เสร็จเรียบร้อยแล้วแซ่บหลาย
อืม แซ่บหลายอืม สัมภาษณ์เนี่ยสัมภาษณ์พี่ตูนนี่คน request เนี่ยรสชาติ
นัวมาก
นัวมากเนาะสะใจ
ใจเลย
<laughs>
ก็เล่นอะไรวะ
คน request ฮะคน request นั่งกินอย่างเป็นเรื่องเป็นราว
เออสุดยอดยก
แซ่บมากแซ่บมาก
ยอดมาก อร่อยมากๆเลยค่ะ
<laughs> อืม
ส้มตำ
เอาอะไรลงไปบ้างแล้วล่ะ
พริกแห้งจินดากับกระเทียม เอารสจัดจะไม่ตูน
ใช้ครกหินสามสิบปีนะฮะ ครกนี่มีอายุเท่ากับร้านพี่แตน
อ่าใส่กระเทียมก่อน
ถั่วลง
ถั่วลง อ่าโอเค อ่าบอกว่าสูตรครูตั๊กว่าทำไมมันถึงอร่อยใช่ไหมคะ ครูตั๊กก็จะใส่มะเขือทางอีสานมะเขือผักอีสานค่ะ นี่ค่ะ มะเขือเทศนะคะ แล้วก็ ใส่ลูกนี้ด้วย มะเขือเขือ มันก็จะเปรี้ยวๆหน่อยๆแล้วก็น้ำปลาร้าจะขาดไม่ได้ แล้วก็มะนาว พี่แตนไม่เอาส้มตำ แซ่บ แล้วก็ปูที่นึ่งสุกเรียบร้อยแล้ว ปูเค็มแต่ว่านึ่งสุก
จีนไม่เอาแล้ว เอาเราเอารสชาติละ
อ่ะปูนึ่งสุกเรียบร้อยเลยนะคะ ตามด้วยมะกอกทางอีสาน เนี่ยมันจะอร่อยกับเพราะมะกอกเนี่ย
โอ้ หอม
หอม
หอมมะกอกอ่ะ
ตามด้วยน้ำปลานิดนึง
กูตักตำส้มตำไปก็มี background พี่ตูนกินแกง แกงเส้นแกงเส้นร้อน
ก็น้ำปลา
<laughs> น้ำตาล
แล้วก็คลุกให้เข้ากันนะคะ คลุกให้เข้ากัน
อืม
มันก็จะอร่อย ค่ะ แล้วก็ใส่เส้นลงไปนี่ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ อ่าเดี๋ยวใส่เส้นนะคะ ดูนะถ้วยมาเร็ว
อ่าจานส้มตำมาเลย
นี่ค่ะ
ลูกค้ารออยู่
น่าอร่อยมากเลย
ส้มตำยามป่ายยามบ่ายฮะเพิ่มพลัง วันนี้ร้านพี่แตนเปิดร้านวันแรกนะหลังจาก หลังจาก ชุลมุนวุ่นวายกับการทำ ขนมเทียนขนมเข่ง
ค่ะ
<laughs> วันนี้เปิดร้านวันแรกหลังจากหยุดไปสองสามวัน ซิมล่องเบิ่งปลาร้าใส่ยัง
กินลองเดินใส่เรียบร้อย
พิเศษปลาร้า
อืมอืมอืม มันแซ่บอี
อืมไม่ต้องใส่ชูรส
อืมไม่ใส่อ่ะ อืม
อืม
คุณแซ่บมากเลย
มามาซิมซิมล่องเบิ่ง
อืม อืม อืมโดครับ ตูนจะบอกว่าคุณตั๊กขออีกหน่อยโคกนึง
อืมเพิ่มพลังก่อนเปิดร้าน
มาพี่แตนมาเร็ว
<laughs> เติมแกงเส้นฮะ อืมอืม อืม อย่างเงี้ยกินเถอะไม่อ้วน บางทีผมก็ทำมันเนี้ยกินตอนตอนเย็น กินเปล่าๆอ่ามา นี่ครับ สองคนนี้แหละที่ request ไป
มาเร็วมากินนี่
เลยต้องเลยต้องมาต้องมาทำ อ่าส้มตำ
เป็นไงตูน
จำอร่อยมาก อร่อยกว่าวันนั้นอีก
อะไรกับวันนั้นอีก
ก็วันนั้นเอาใส่ถุงกว่าจะกินใช่ไหมล่ะแต่อันนี้มันขึ้นจากครกใหม่
เป็นไงตูน อร่อยใช่ไหม สุดยอดเลยใช่ไหม
ๆ <laughs> อยู่
คุณเดือประจำของเรา
อยู่ในครัวก็ดีอย่างเงี้ยนะหันซ้ายหันขวาเจอชะอมอยู่ในกำก็เด็ดมากินได้
แต่
วันหลังจะทำเมนูอะไรเดินมาหลังร้านพี่แตนนี่แหละมีทุกอย่าง พี่แตนมาส้มตำ
แม่กินข้าวหมดไปชามเบลเลอร์เลย
เหรอ
โอ้โห
กินกับข้าวเหรอเมื่อกี้นี้ อ๋อ
เป็นไง
แอบไปคดข้าวกินกับแกงแกงแกงเส้น ไม่ใช่แกงเส้นดิแกง
เป็นไง อ่อม
แกงไก่แกงไก่เส้นร้อน อีสาน
จะไม่เผ็ดพวกนี้จะไม่
งั้นก็ สำหรับคลิปส้มตำกับแกงเส้นร้อน สไตล์อีสานนะฮะกินการยามบ่ายฉลองเปิดร้านพี่แตนวันแรก หลังจาก <laughs> หลังจากลุยงานขนมเทียนขนมเข่งกันเสร็จเรียบร้อย ได้ข่าวว่าฝันเลยใช่ไหมฝันเลยนะ ฝันฝันร้ายว่าทำไม่ปั้นไม่เสร็จสักทีนะ <laughs> เช้ามาแถมมีโทรศัพท์เข้าสั่งเพิ่มอีก <laughs> ไม่จบ พระพระสั่งใช่ไหมพระบอก วันหยุดไม่กล้ารับโทรศัพท์กลัวเขาโทรมาสั่งเพิ่มอีก ตั้งวงกินกันหลังร้านฮะนี่ อย่างเงี้ยอร่อยแซ่บที่สุด ไม่ต้องมีอะไรมาก ส้มตำที่เราตำเองครับ อะไรนะแกงร้อนเส้นร้อนแกงไก่เส้นร้อน ไข่เจียวพี่แตนเจียวมาหอมๆเมื่อกี้นี้ขึ้นจากกระทะใหม่
มาพี่แจง
ๆนี่แหละครูตั๊กคดข้าวเลยร้องหาข้าวเลยครับ
มา
อ๋อพี่แตนจัดที่ไต่ขึ้นบัลลังก์ ตั้งวงตั้งวง ฉลอง ฉลองทำขนมเข่งขนมเทียนครบหมื่นชิ้น <laughs> พี่แตนบอกฝันร้าย ฝันร้ายเอียน เห็น เห็นขนมเทียนนี่เดินหันหน้าหนีเลย ปั้นกันจนเอียนนะเป็นหมื่นหมื่นลูก หลับยังเอาไปฝันเลย บรรยากาศ บรรยากาศพักผ่อนครับพักผ่อนหลังหลังเสร็จศึกปั้นขนมเทียน นึ่งขนมเข่ง <laughs> หลังเสร็จศึกปั้นขนมเทียนนึ่งขนมเข่งนะ อ่านี่ครับ
โอนมานี่เร็วมากินนี่
งั้นคงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับพี่แตนขอบคุณครับให้มาทำส้มตำหลังร้านสวัสดีครับ ครูตั๊กอ่าพี่โดพี่โด bye bye ไปแล้ว อืมพี่โดกลัวเขาตอกตะปูอยู่ข้างหลังนู่นฮะ <laughs> นั่งหันหลังให้ตอกตะปูเจอกันคลิปต่อไปครับ
ค่ะ วันนี้นะคะ ยุ้ย มีเสื้อฉลองสองแสน subscribe รุ่นที่สองนะคะ ของช่องโดโด้พาเที่ยวสีขาว อันนี้เนื้อผ้าดีมากเลยนะคะ ตัวละสองร้อยห้าสิบบาทค่ะ ถ้าแฟนๆสนใจนะคะกดไปตรงลิงก์ด้านล่างของคลิปนี้ได้เลยนะคะ แค่ตัวละสองร้อยห้าสิบบาท ลายน่ารักมากเลยค่ะ แล้วมันเป็นรุ่นแบบสลิมด้วยนะคะ ใส่แล้วสวยดูดีเพรียวหอมค่ะ